สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้องโบนะคะ น้องโบติดกระเป๋าแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โบเล็กๆ เอาไว้ติดตกแต่งชิ้นงานหรือว่าติดกระเป๋าอะไรแบบนี้นะคะ มาเริ่มกันเลย ใช้ไหมไหมพรมนะคะ แล้วก็เข็มเบอร์สามทับศูนย์หัวทอง กรรไกรตัด อ่ะแล้วก็จะมาเกี่ยวไหมแบบนี้นะคะ ถักโซ่ทั้งหมดยี่สิบโซ่นะคะ อ่าพอถักมาได้ยี่สิบโซ่แล้วเราก็จะถักสองโซ่แบบนี้นะคะ จับไว้ที่โซ่ที่ยี่สิบแล้วก็ถักโซ่ขึ้นมาอีกสองโซ่ แล้วก็พันหัวเข็ม ย้อนลงมาในหลักที่สิบเก้านะคะ แบบนี้ อ่ะแล้วก็ถัก F ลงมา ทีละหลัก แบบนี้เลย ถักย้อนลงมาทีละหลักแบบนี้ จนสุดแถวเลยนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดยี่ ยี่สิบหลักเหมือนเดิมยี่สิบหลักแล้วนะคะ เราก็จะถักขึ้นด้วยโซ่สองแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนพลิกกลับชิ้นงานมาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นหลักแรกของแถวที่สองแล้วนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม เราจะมาจิ้มตรงหลักด้านในตรงนี้นะคะ ถัก F ลงหลักด้านใน ตรงนี้ นี่แบบนี้นะคะ อ่ะปกติเราจะจิ้มทั้งสอง สองหลักแบบนี้เนาะ แต่เราจะจิ้มแค่ฝั่งด้านในแบบนี้ ช่องด้านในของเขาแบบนี้นะคะ อ่ะหลักถัดมาเราก็จะจิ้มหลักด้านในของเขาที่มันเป็นหัวโซ่นะคะ นี่เราก็จะถักแบบนี้ไปทีละหลัก ฝั่งด้านในแบบนี้นะคะ ไปจนสุดแถวเลยนะคะ หลักสุดท้ายแล้วนะคะ ขึ้นแถวใหม่เราก็จะขึ้นเหมือนเดิม โซ่สอง แล้วก็พลิกกลับชิ้นงานแบบนี้ หมุนพลิกกลับมา แล้วเราก็จะมาจิ้มฝั่งด้านในเหมือนเดิม นี่ด้านในตัวโซ่แบบนี้นะคะ อ่ะ พันหัวเข็มก่อนนะ แล้วก็จิ้มลง ถัก F ในฝั่งด้านในเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่จับมาแบบนี้มันจะเห็นหัวโซ่ตรงนี้นะคะ ด้านใน ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ สลับไปมา เราจะทำแบบนี้ให้ได้ทั้งหมดห้าแถวนะคะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม ทำไปทั้งหมดห้าแถวนะคะ หาถักครบห้าแถวแล้วนะคะ อันนี้คือชิ้นที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้นที่หนึ่งนะคะ เราจะมาทำชิ้นที่สอง อ่ะ เราจะถักโซ่ไปทั้งหมดห้าสิบโซ่นะคะ ห้าสิบโซ่แล้วนะคะ ก็จับไว้เหมือนเดิม ถักโซ่สองขึ้นมานะคะ แล้วก็พันหัวเข็มย้อนลงมาในหลักที่สี่สิบเก้านะคะ ย้อนลงมาตรงนี้ อ่ะ แล้วเราก็จะถักทีละ หนึ่ง เอฟ เหมือนเดิมเลยนะคะ จนสุดแถวเลยนะ ก็จะได้ทั้งหมดห้าสิบหลัก อ่ะ ชิ้นที่สองครบห้าสิบหลักแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วกวางก็ตัดไหมเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นชิ้นที่สอง แล้วเราจะมาถักชิ้นที่สามนะคะ ถักโซ่ โซ่เฉยๆสามสิบโซ่นะคะ อ่า ชิ้นที่สามนะคะ สามสิบโซ่ ก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สามชิ้น แล้วเราจะมาผูกให้เขาเป็นโบ เราก็จะจัดทรงของเขานะคะ ให้เป็นน้องโบแบบนี้เลย แล้วก็เอาชิ้นนี้มาเชื่อมลงมาแบบนี้ เราก็จะวัดวัดดูนะคะว่าจัดทรงของเขาประมาณไหนถึงจะสวย อ่ะ แล้วเราก็จะเอาอีกเส้นหนึ่งมาผูกตรงนี้เลยนะคะ ทำเป็นน้องโบ ผูกแล้วเราก็จัดทรงของเขา อ่ะ แล้วก็มาจัดทรงโบของเรานะ นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านหลัง ตรงนี้ที่เป็นเชือกตรงนี้นะคะ เราเอาไว้ผูกเชื่อมกับตัวกระเป๋านะคะ เราก็ผูกให้มันแน่นแบบผูกตายเลยก็ได้ ไว้ผูกกับตัวกระเป๋าที่เราเหลือไว้ตรงนี้ เรายังไม่ตัด มันก็จะเป็นน้องโบแบบนี้นะคะ สีแดง อีกแบบหนึ่งที่ต้องทำไว้ก็จะเป็นสีกรมนะคะ นี่ น้องโบน่ารักมาก เป็นเอาไว้เป็นอะไหล่ติดชิ้นงานนะคะ ด้านหลังเขาไว้ผูก เอาไปเย็บติดกับตัวเสื้อก็ได้ น่ารักเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ติดกับตัวกระเป๋า ถ้าเราติดมาแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ น่ารัก ใครไม่ชอบติดกระเป๋าก็ไปติดตัวเสื้อ หรือว่าทำเป็นกิฟต์ติดผมอะไรแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ